ภารกิจ น้าแดงบอกว่าเอาเกิบไปถิ่ม เมื่อวานนี่บอกลาวแล้ว ลาวบ่ยอม ต้องมาหาเกิบ คู่ที่ลาวมื่นล้มเมื่อวาน ลาวบอกว่ามันยังใส่ได้อยู่ นี่เห็นแล้ว นี่ นี่ มื่นล้มเมื่อวานดอกยางบ่มีเลย ภารกิจเอาเกิบไปถิ่ม ลาวว่ายังใส่ได้ <laughs> นี่ อันไม่มีดอก นอนเบิ่งโทรทัศน์ดีหลาย แล้วบ่รู้เรื่อง นี่ดอกไม้บังคับลาวใส่ นี่มีดอก ดอกนี่บ่มี คิดเบิ่งโลด เกิบลาวไปถิ่มก่อน เมื่อวานบอกดีๆ บ่ฟัง มื้อนี้ต้องลักเอาไปถิ่ม ล้มแบบหงายท้องเลย ทางขวา ถิ่มก่อนนะ นี่เมื่อวานลาวล้มหม่องนี้ เห็นว่าหม่องดำๆ โอ้ บ่ได้ เดี๋ยวลาวเหลียวเห็น ไปถิ่มทางนี้